สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์พลอยปฏิพัทธ์ออโต้นะคะสำหรับวันนี้นะคะพลอยก็จะพามาชมนะคะ รถเก๋งนะคะ สภาพน้องป้ายแดงเลยนะคะคันนี้เป็น TOYOTA VIOS นะคะ เครื่อง1,500นี่เป็นโฉม Minor Change แล้วนะคะ เป็นปี 2017 นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวพลอยพาไปชมรอบคันและภายในรถออปชั่นคันนี้กันค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้านี่ค่ะ TOYOTA VIOS นะคะ สีขาวสวยมากเลยนะคะโฉม Minor Change แล้วนะคะ นี่ค่ะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ ลูกค้าแม็กใหม่ยางใหม่เลยนะคะ สีขาวนวลสวยมากนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถมือสองสภาพน้องป้ายแดงรถเก๋งนะคะพลอยแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ลูกค้า TOYOTA VIOS นะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในรถนะคะคันนี้ว่าเขามีออปชันอะไรกันบ้างนะคะ ลูกค้า สวยมากนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นตัวระบบไฟฟ้านะคะ ลูกค้านี่ค่ะ กระจกพับปรับไฟฟ้าแอร์แบ็กนิรภัยคู่หน้านะคะ เบาะผ้าสีดำนะคะ วิทยุ CD MP3 มีพร้อมเลยนะคะ ลูกค้า นี่ในส่วนของผู้ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ มีที่วางแก้วด้วยนะคะ นี่ค่ะ เด็กๆนั่งได้ 3-4 คนสบายๆนะคะ ใหม่มากอันนั้นยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามพลอยได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ TOYOTA VIOS เครื่อง 1,500 โฉม Minor Change ปี 2017 คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายเพียงแค่ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ คนซื้อเครดิตดีนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง 6,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามรายละเอียดพลอยเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คลิปต่อไปพลอยจะนำเสนอรีวิวคันไหนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ